นี่แบบพามาปะเนี่ย
เอาสิมาบอกข้าวอีหยังเปลี่ยนมาขายมังคุดขายบักงอนขายซุ้มนี่แหละสิมาบอกข้าวบอกข้าวไม่ได้ขายโดนแล้วแค่สิมากวนตีนเด้อมารีอารมณ์บ่ดีเด้อมื้อนี้อากาศยังร้อนอยู่
บ่ มี mango บ่
ฮะ
mango
Mango
เออ
Mango mango อีหยัง mango
mango เหรอนี่
Mango mango บักม่วงมาแม่นบ่
บ่แม่
Mango บักม่วงตัว
บ่
อ้าวขายมังคุดนี่มาถามหาบักม่วงอีหยังอ่ะฮะ
อันนี้ ภาษาฝรั่ง
มีแต่ mango ส้นตีนนี่
mangosteen
ส้นตีนนี่แหละเออ
โลละจักบาท
โลละ50 5 2 โล 100เอาบ่
บ่แพงโพดบ่ดอก
อ้าว
ชิมได้อยู่บ่
เอาสิมาซิมอีหยังนั่นนี่ของซื้อของขายไผก็ให้ซิมเลยนี่
โอ้
ห่วยอ๋อคันอยากสิซิมมันน่ะอ๋อเอาไปกิน
กินได้อยู่บ่ล่ะนี่
ก็แล้วแต่แล้ว
ว่าใส่หัวพ่อค้าโลด
ห่วยห่วย
ขอโทษครับ
มันคือหายเถอะ มันคือหายเถอะอีนี่